สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ได้เวลาไป4น้อยแล้วนะคะ กิจพี่ปกติ VIP นะคะ เมื่อวานเราไม่ได้ลงในนี้ให้นะคะ แต่มีในกลุ่มนะทุกคนนะคะ ประมาณนี้ แล้วนี่นะคะ เมื่อวานไปธุระมาไม่ทันนะคะ แต่ว่ามีกันในกลุ่มนะ อ่ะ อันนี้มาบอกลงคลิปเลยค่ะ วิ่งอะไรเนาะ 4น้อย ฟัน4นะคะ4กับ1นะคะ40 43 47นะคะ10 14 17นะคะ40 43 47 10 14 17นะคะ40 43 47 10 14 17นะ ถ้าไปแค่นี้นะคะ อ่ะเราจะมาวิน อ่ะวิน5 6ตัวได้แล้วก็วิน5ตัวได้นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้คือวิน5ตัวนะคะ วิน6ตัวได้แล้วก็วิน5ตัวได้นะคะ มาเราจะมาเจาะวิน4น้อยให้นะคะ กิจพี่ปกติ VIP นะ ไปในวินของเขาเองเลยในตัวของเขาเองก็คือ41นะ มี29ต้องมี26เชื่อแก้ว ถ้าเขามานะ40 43 47วันนี้เด่น0กับ4นะคะ วันอังคารเนาะ นะคะ ประมาณนี้เลยนะ มาเจาะ3ตัวสิ ถ้าใครตัด 49 ได้ตัดได้ตัดเลยนะคะ 14 19 แล้วก็ 49 แค่นี้ก็ได้นะทุกคน นี่เลยนะคะ หน่อย เน้นอะไรดีพี่น้อง 40 43 47 10 14 17 ที่ขีดเส้นใต้ไว้นี่ก็คือเน้นนะทุกคน เน้นนะคะ เน้นนะ 03 06 09 40 43 47 03 06 09 40 43 47 นะ ตัวเด่นนะ นี่คือเน้นให้นะคะ นี่ 4 หน่อยนะ กิจพี่ปกติ VIP นะ กิจพี่ปกติ VIP นะคะ ประมาณนี้ ที่ขีดเส้นใต้นี่ก็คือเน้นนะคะ เน้นนะคะ เน้นนะ เน้นนะ เน้นนะคะ เน้นนะ จริงอยากจับให้อีกตัวแต่ว่าไม่ มันเยอะเกินไป มานี้อะ มาลุ้นกันนะคะสำหรับ4นอยกิจพี่ปกติ VIP นะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะ ขอให้โชคดีค่ะ เฮงๆปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ